สวัสดีครับวันนี้วิทย์ภูเขียวสิมาเปิดราคาควายครับผม
ผมนา อ่าง
เอาบ่ว่าหลายครับผมพี่พ่อครับเจ้าของควายเลยครับ เอาแนะนำปันซื้อนะครับ
ครับผมห้อยประดิษฐ์ครับผม
ฮ้อยประดิษฐ์อีกแล้ว
ห้อยประดิษฐ์ครับบ้านหมูไม้ภูเขียวครับผม
อ๋อ
<laughs> อ่างอ่างมือเนี่ย
อยู่อยู่อยู่บ้านไหนล่ะแนะนำแล้วบ่
น้องกุ้งไม้ครับน้องกุ้งไม้ภูเขียวเขาคือเก่า
พี่
ครับ นี่เอาย่างหนามา
ฮ้อยดิษสิมาเปิดราคาควายมื้อนี้
ย่างหนาย่างอ่างหนาลึก
ควายตัวนี้สูงหลายปานใดฮ้อย
สูงร้อยสามเจ็ดครับว่าขาดดอก
สูงร้อยสามเจ็ด
ครับ สามเจ็ด โตโตครับนะ นางนาดีไร
สูงร้อยสามสิบเจ็ด
นางเลย
ห้อยห้อยสิเปิดราคาได
อ๋ออยากได้สิบสามนี่แหละครับ
สิบสาม
ครับ
ขอเบอร์นะครับ
เอา ยะ โอ้
มาแม่มาบอกเบอร์แม่
มาบอกเบอร์ด้วย จำเบอร์ไม่ได้นะ จำเบอร์ไม่ได้ เออโทรศัพท์ผมเบิ่งน้ำมันเก็บเลยจับเบอร์เพิ่นได้นะ
ศูนย์เก้าศูนย์
สองหกสี่
สองหกสี่
เก้าสี่หกสี่ค่ะ
เก้าสี่หกสี่นะครับ อันนี้คือควายฮ้อยดิดนะครับเด้อ ความสูงหลายปานใดของห้อย
ร้อยสามเจ็ดครับได้ร้อยสามเจ็ด
ร้อยสามสิบเจ็ด
ไปดีอยู่ดอกจากสูงกว่าหนาอยู่
ห้อยดิห้อยดิดสิเปิดหลายปานใดควายตัวนี้
ว่าอยากสิบสามนี่แหละครับ
หนึ่งแสนสามหมื่นบาทเนาะครับเนาะ
แสน ครับครับ
ครับผม
รถ ได้อยู่ดอกเสียค่าขนส่งน้ำ
สถานะเป็นไงครับเดี๋ยวนี้
ต้องหกเดือนแล้วครับ
ท้องหกเดือน
ต้องหกเดือน
ท้องท้องครับตัวใดเนาะควายเฮา
ต้องกับเบิ้มครับผมมีใบอยู่
มีมีเอกสารบ่
นี่ครับผม
ใส่เบิ่งกันน่ะ
เอกสาร
เอกสารมาไม่เพิ่นเบิ่ง <laughs>
ก็เดี๋ยว ให้ตกใบกระเดือดเจ้าเลย
นี่เด้อครับเด้อ เอกสาร ท้องจักเดือนแล้วก็เพิ่นว่า
หกเดือนครับตรวจท้องเรียบร้อยแล้วค้รับ
โอ วันวันที่สองธันวาครับผมหกสาม มื้อออกวันที่สองตุลาหกสี่ นี่คือเอกสารยืนยันนะครับเด้อ
ตรวจท้องผ่านแล้ว
ตรวจท้องผ่าน
ตรวจท้องยืนยัน
ทับตัวดีพร้อมตัวนี้ไหม
ครับ
ควายสูงร้อยสามสิบเกียรครับผมสูงร้อยสามสิบเกียร
สองในท้องเนี่ย
ท้องเบิ่มพันล้าน นะครับ ลูกสองในท้อง ลูกสองในท้อง สูงร้อยสามเกียรนะครับ เอาเบิ่งรายละเอียดนำกันครับ
ครับแข้งขาดีอยู่
แข้งขาดีเรียบดีครับผม
ก็ได้ โอ้เข้า เข้ายังเนี่ย
หน้าเขาดีหน้าเขาสวย โอ้เขาคืองามจัง
เขางามหน้าเขางาม
งาม
แดงแดง
ลำตัวครับผม ลำตัวสวย ท้าย
ครับครับ หางลึกอยู่
กก กกหางดีหางลึกดี
โอเคนะ
แนวที่โดนแนวที่เสืออาหาร
เอาถ้าผู้ใดสนใจก็ ติดต่อฮ้อยดิฐได้เด้อครับเด้อ เอาขอเบอร์มาอีกเทื่อนึงนะ
ศูนย์เก้าศูนย์
ศูนย์เก้าศูนย์
สองหกสี่
สองหกสี่
เก้าสี่หกสี่จ้า
เก้าสี่หกสี่ครับผม เอาให้โชคโชคหมันหมัน
ครับ
ลำลำรวยๆคือเก่าหั่นล่ะเปิดปุ๊บได้ปั๊บ
ครับ เปิดปุ๊บเปิดปั๊บลดราคาต่อลงอยู่
ควายคิงดีนะครับเด้อควายคิงดี ฮ้อยดิฐสิเปิดไว้หลายปานใดก่อน
เปิดไว้สิบสามครับเพียต่อน้ำเพียขนส่งน้ำ
คือแสนคือแสนสามหมื่นเนาะ
ครับผม
ครับ
ระยะไกลระยะไกลกับพวกตามขนส่งรถตามขนส่งนะครับ ระยะทางครับง่ายๆไปง่ายๆเนี่ย
ครับ เอา
เลี่ยงเชียงดีไรเนี่ย
ควายดีราคาดีครับผม
เป็นอย่างเชียง ครับ
ราคาย่อมเยา
ครับ ได้ย่อมเจ้า
อย่าให้วิทย์ภูเขียวเปิดพ่อสามมื้อเด้อผู้ใดอยากได้ของดีก็มาเอา
หายากแล้วตอนนี้หายากหลายหวยเลย ครับโทรมาก่อนได้ก่อนแล้วเนี่ย
ราคาเกษตรกร ค่า
ว่าแต่บ่โทรมาตัว
เกษตรกรจับต้องได้
เดี๋ยวต้องได้ หลังงานใต้นี่ดีครับ เนี่ยดังดีไรเนี่ย
อ่ะส่วนส่งเดียววิทย์ภูเขียวก็ถ่ายให้เบิ่งเบิดแล้วล่ะ ของดีครับผม เอาถ้าผู้ใดสนใจก็อย่าช้าครับผมรีบๆ ของดีมีหน่อยของฮ้อยดิฐ
ครับหายากเลย
ครับอ่ะสำหรับคลิปนี้ก็เท่านี้นะครับเนาะสวัสดีครับ
ครับ ครับสวัสดีครับ ครับบอกไปเลย มันไปรูดนั่นดังเสียกรูดดังมันนั่นวะ เก็บดังมันเลยผูกสายต้องคอมันนั่น
ไปลาเขาข้อปะนี่
สี่ละสี่โมงอะยังปล่อยไปอยู่ กินข้าวเดี๋ยวก็อิ่มไหม งานนี่ก็
โอ้ถ่ายดีเนาะ
ได้ดีวะได้หางมันได้ไหม
ถ่ายดีหางดี
ถ้ามันร้อยสี่นี่เบิ่งบ่ได้วะ
ครับ
ได้
เอาไปได้กินน่องนี่ตัวนี้
ออกไปก็ก้นโดนได้กินน่องกันครับ เดี๋ยวนึงค่าเดียวกันเนี่ยพับเพียบพับเพียบสิเห็นค่าเดียวกันเนี่ย